เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแหล่ วันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 มื้อวันจันทร์ลาวพัฒนาก็ออก 024 ส่วนสองตัวล่างก็คือ 90 เนาะพี่น้อง ของพ่อแหล่จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งมันมานำกัน จับคู่บ่เข้า บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 4 เลขวิ่งมันมานำกัน 2 4 เนาะพี่น้องเนาะ 4 กับ 2 มานำกัน 2 กับ 4 มานำกัน ส่วนจับคู่ก็บ่เข้า ก็มีแต่ 2 3 เลขออก 24 ส่วนล่างก็ออก 90 ก็มาเน้นให้ 20 เลขมันออก 90 บัด 94 96 ก็มี 90 บ่มีเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งไปนำกัน <coughs> ไล่ขอโทษขออภัย ของพ่อแหล่ วันพุธที่ 20 ธันวา 66 ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งรูด 4 4 กับ 9 เน้นที่ 4 4 กับ 9 เน้นที่ 4 ส่วนจับคู่ 42 44 48 48 92 94 91 หกคู่พี่น้องหกคู่ ของพ่อแหล่สิมีหกคู่ทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 9 เน้นที่ 4 ก็มาเบิ่งตัวเน้น ถ้า 4 มาก็คือ 48 ถ้า 4 มาก็ 48 ถ้า 9 มาก็คือ 92 เน้นสองคู่สองหางนะพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เลขก็บ่ได้หลาย หกคู่หกหางบนล่างไปกลับ ตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นสองคู่สองหาง ตัวเพิ่นบ่เน้นให้กะถ้ามักถ้าชอบก็จัดพี่น้องเนาะบ่มักก็ผ่าน อันนี้เป็นแค่ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันพุธที่20 ธันวาคม 2566ลาวพัฒนาของพ่อแหล่ บนล่างวิ่งรูด4กับ9เน้นที่4จับคู่ก็มี6คู่6หางบนล่างไปกลับก็มี42แล้วก็44 48ถ้าลักเก้าก็คือ92 94 91ตัวเด่น48 92 2คู่2หาง ตัวเพิ่นบ่เน้นให้กับพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องก็ได้ก็42 44 94 91นี่ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณพ่อแหล่หลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮา โชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม